สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ นะวันนี้น่าจะมาแบบ perfect นิดนึงนะ เพราะว่าเสียงไม่ขาด ปิดอะไรได้ตามจังหวะนะครับ นะ ก็พยายามจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสียงชัดเจนดีไหมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ เข้ามาชมไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ของผมนะครับ หรือว่า ไลฟ์ทางช่องทาง YouTube ทางช่องทางเพจนะครับ หรือทางช่องทาง Personal Facebook ของผมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ก็วันนี้ครับ อยากจะมาเล่าเรื่องนึงให้ฟัง เพราะว่า เป็นข้อมูลจากบริษัท Unilever นะครับ ในส่วนของธุรกิจ Unilever Life ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยเขาส่งข้อมูลมาให้นะครับ ซึ่ง Unilever ครับเขาทำข้อมูลแบบเนี้ยส่งให้กับผู้ร่วมธุรกิจหรือ Business Partner เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการทำ โซเชียลมีเดียครับ ในแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเราอะ ใช้ Facebook เนี่ยก็เป็นประจำอยู่แล้วถูกไหมฮะทุกคนเนี่ยผมว่าใช้ Facebook ก็เป็นประจำอยู่แล้วใช้กันจนแบบว่า ถ้าวันไหนไม่ได้ใช้ Facebook นะครับมันจะรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่างนะครับขาดอะไรไปบางอย่างนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วส่งข้อความทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ต่อกันเลยนะ จะขาดอะไรบางอย่างใช่ไหมครับจะรู้สึกว่าโอ้ยวันนี้มันรู้สึกแปลกๆแต่เดี๋ยวนี้ครับก็ไม่ใช่ Facebook อย่างเดียวแล้วนะที่เป็นแพลตฟอร์ม ของโซเชียลมีเดียก็จะมีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกเยอะแยะเลยบางคนเล่น IG นะครับบางคนเล่น TikTok นะครับ บางคนก็เล่น Twitter นะก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครที่จะ ชอบช่องทางไหนใช้ช่องทางไหนแต่วันนี้ครับวันนี้เนี่ยช่องทางของ Facebook เนี่ย Unilever เนี่ยส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับว่าตอนนี้ Facebook เนี่ยเพิ่ม มาตรการบางอย่างนะครับเพิ่มมาตรการบางอย่างเพื่ออะไรผมบอกได้เลยนะว่ามาตรการนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจ Unilever Life นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่ทำธุรกิจที่ มีผลิตภัณฑ์มี Product ที่เขาเรียกว่า มีคุณธรรมถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ไม่ต้องกลัวเลยครับจะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆด้วยซ้ำไปนะครับนะที่ผ่านมาเนี่ยวัน2วันที่แล้วเนี่ย สังเกตดูนะฮะไม่ใช่วัน2วันอาทิตย์ที่แล้วเลยแหละอาทิตย์ที่แล้วเลยแหละสังเกตดูนะครับ Facebook เนี่ยจะรู้สึกมีปัญหา นะครับ บางคน โพสต์รูปหลายๆรูปใช่ไหมครับพอเพื่อนๆจะคลิกเข้าไปดูเนี่ยกลายเป็นว่า เข้าไปดูไม่ได้ รูปไม่ขึ้นนะครับ หลายๆคนยิง ad โฆษณา ad ไม่วิ่งนะครับเข้าไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการเข้าผิดกลุ่มเป้าหมาย ก็เจอกันอีก นะครับ พอผมเห็นปั๊บผมรู้เลยเอาละ พี่มาร์คต้องมีอัลกอริทึมอะไรเข้ามาใหม่ๆแน่เลยนะครับ จริงอย่างนั้นด้วยครับจริงๆครับ สักพักทุกอย่างเริ่มเข้าที่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือเริ่มดูรูปได้ยิง ad เริ่มได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ มีเรื่องหนึ่งที่ Facebook เขาปรับจริงๆผมว่าปรับหลายอย่างแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเราที่ Unilever ส่งมาให้ครับ ก็คือเรื่องนี้ครับเขาบอกว่า ตอนนี้ Fake News ออกมาเยอะมากๆนะครับยิ่งด้วยสถานการณ์ที่ เขาเรียกว่า สถานการณ์ที่ไม่ปกติอะครับสถานการณ์ที่มีคนแบบตื่นตระหนกตกใจได้ง่ายนะครับ Fake News ยิ่งออกมาเยอะมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย สื่อที่ ปล่อย Fake News ได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ สื่อโซเชียลมีเดียที่คนใช้เยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละ Facebook ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งฉะนั้นครับ Facebook เขาเลย ปรับอัลกอริทึมนี้ครับก็คือว่า เขาจะ ลด Fake News บนสื่อโซเชียลมีเดียของเขา เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าสื่อโซเชียลมีเดียของเขามีแต่ fake news ความน่าเชื่อถือในการที่คนจะเข้าไปเสพสื่อต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลง มันทำให้เขาเนี่ยเอาง่ายๆล่ะเสียชื่อเสียงนะครับ เขาก็เลยจะลดเรื่อง fake news นี้ลงครับ ลด fake news นี้ลง ด้วยวิธีการยังไงครับ เขาบอกว่าUnilever ส่งมาให้ผมนะ เขาบอกว่าระวัง Facebook Fanpage ของคุณหมดความน่าเชื่อถือ หยุดแชร์ข้อมูลเท็จซ้ำๆ เพราะไม่เช่นนั้น Facebook อาจแจ้งเตือนให้คนที่เข้ามาดู Facebook Fanpage ของคุณต้องระวังนะครับ ก็คือช่วงนี้ <coughs> Facebook เขาจะมี AI คอยตรวจจับนะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องคนเข้าไปด้วยนะครับ Fake News ตอนนี้ที่ออกมาเยอะมากๆนะครับ บนโลกนี้เลยนะ ก็คือเรื่องไวรัสโควิด -19 นะครับ แล้วก็เรื่องวัคซีน ซึ่งตรงนี้ Facebook เนี่ยจะมี AI คอยตรวจสอบ แล้วก็มีเขาเรียกว่าทีมงานคอยตรวจสอบ ถ้าคำพูดไหนคลุมเครือนะครับ เขาก็จะขึ้น pop-up มาเตือนคนที่เข้าไปเปิดคอนเทนต์นั้นดูว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นข่าวปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมยังไม่เห็นนะ แต่อันมันคือมันเป็นอัลกอริทึมใหม่ แต่ผมว่าเดี๋ยวหลายๆคนจะเริ่มทยอยเห็นแล้วนะจะลองทยอยเห็นแล้ว รวมไปถึงอะไร รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะตอนนี้ตลาดเสริมอาหารผมบอกเติบโตสุดๆ ผมทำธุรกิจเสริมอาหารเนี่ยผมทำธุรกิจเสริมอาหารและความงามเนี่ยสุขภาพและความงามกับ Unilever Life เนี่ยบอกได้เลยว่าเติบโตสุดๆ หลายๆคนบอกว่าโอ้ไม่จริงหรอกขายยากคนนั้นคนนี้ซื้ออ่ะคุณกลับไปดูผลิตภัณฑ์ของคุณ คุณกลับไปดูการตลาดของคุณนะครับว่ามันถูกต้องตามกฎหมายไหม มันมีข้อมูลต่างๆที่จะสนับสนุนให้ลูกค้าไหมนะครับ เพราะลูกค้าเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้โง่นะใช่ไหมครับ เขาศึกษามาอย่างดีครับนะเขาศึกษามาอย่างดีว่าส่วนผสมนี้มันออกฤทธิ์ต่อร่างกายยังไงร่างกายต้องการสารอะไร ไปดูแลร่างกายจังหวะเวลาไหนเขารู้หมดนะครับ ถ้าผลิตภัณฑ์ของเราไม่สามารถบอกข้อมูลเหล่านี้ได้เนี่ยแสดงว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ตอบโจทย์ลูกค้าแล้วนะครับ แต่ถ้า Product ของใครเนี่ยบอกเรื่องพวกนี้ได้ เล่าเรื่องพวกนี้ได้นะครับ โตแน่นอนนะครับ โตแน่นอนถามว่าตอนเนี้ยคนกลัวเรื่องโควิดใช่ไหมครับ คนกลัวเรื่องไวรัส และเขาก็รู้ด้วยว่าการเสริมภูมิต้านทานที่ดี การมีภูมิต้านทานที่ดีเนี่ยจะต้องทำยังไง การออกกำลังกายโอเคละส่วนหนึ่งครับ การกินเป็นอีกส่วนหนึ่ง และกินอะไรล่ะครับ ให้มันกินแล้วเข้าไปเลยเนี่ย และภูมิต้านทานของเราจะดีขึ้น กินอาหารครบ5หมู่ ภูมิต้านทานดีขึ้นไหม ใช่ ครบ5หมู่ ภูมิต้านทานดีขึ้นแน่นอนครับ แต่วันนี้คุณกินครบไหม คุณกินพอเพียงไหม เสริมอาหารจึงเป็นตัวช่วยไงครับอ่ะกลับมาดูต่อนะครับ และ เขาบอกว่าอะไรอีกนะครับ เขาบอกว่า Facebook ออกมาตรการใหม่เพื่อหยุดข่าวเฟกข่าวปลอม ข่าวลือ และข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากสถานการณ์โควิด -19 เห็นไหมฮะ ที่ทำให้มีข่าวเท็จแชร์ว่อน Facebook เป็นจำนวนมาก Facebook จึงออกมาตรการและบทลงโทษเพื่อมาจัดการกับ Facebook Fanpage เหล่านี้นี่ตอนแรกเนาะตอนแรก Facebook ก็ อะไรล่ะ เราขายของกันใน Personal Facebook นะเป็น Facebook ส่วนตัว Facebook ก็ดันเราไปหา ไปเปิดเพจใช่ไหมครับพอเปิดเพจหลายๆคนเปิดเพจ ทำ ร้านค้าบนเพจตัวเองแล้วนะ แล้ว หลังจากนั้น Facebook ก็มาจับว่าผลิตภัณฑ์ใครหลอกลวงใครโกหกใครทำ fake news นะครับก็จะมาจับตรงนี้แหละ ซึ่งโอเคแหละเขาก็จัดระเบียบเขาดีขึ้นนะ ผมมองดูว่า Facebook เขาจัดระเบียบของเขาดีขึ้นมากๆนะครับ นี่เขาบอกว่าการตรวจสอบดังกล่าวทำโดยทีมงานของ Facebook และพันธมิตร เอ้ยเขามีพันธมิตรด้วยนะ เขาไม่ได้ทำ Facebook อย่างเดียวนะครับ เขาไม่ได้ เฉพาะเจ้าหน้าที่ของ Facebook อย่างเดียวนะ ซึ่ง Facebook Fanpage ที่มีการแชร์หรือลงข้อมูลเท็จซ้ำแล้วซ้ำอีก จะถูก Facebook ลงโทษด้วยวิธีการดังต่อไปนี้นะ ฟังดีๆนะครับ มีวิธีการอะไรบ้าง ขึ้น pop-up แจ้งเตือนคนที่เข้ามาดู Facebook Fanpage ของคุณให้ระวังว่า Facebook Fanpage นี้มีการแชร์ข้อมูลผิดบ่อยๆ ให้ระวังและหยุดการเผยแพร่ข้อมูลนั้นนะครับ ซึ่งนั่นอาจเป็น Facebook Fanpage ของคุณ ซึ่งอาจทำให้ Facebook Fanpage ของคุณเนี่ยหมดความน่าเชื่อถือ ส่งผลต่อการตัดสินใจไม่กดติดตามไม่ซื้อสินค้าและบริการต่างๆ บน Facebook Fanpage ของคุณ นะครับ ถ้าเขามาดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็คือ เราเฟกบ่อยๆอ่ะ บางคนอาจจะเข้ามาดูด้วยความบันเทิงครับ แต่เขาไม่เชื่อถือเราแล้วนะครับ หรือว่าบางคนก็ไม่ดูเลย Unfollow ไปเลยนะครับ ต่อมา Facebook Fanpage จะถูกจำกัดการมองเห็น เอาละครับ อันนี้แหละสิ่งที่เราไม่อยากเจอนะครับ และลดการเข้าถึงโพสต์เหล่านั้นนะครับ ในหน้าฟีด ลดการเข้าถึงโพสต์ในหน้าฟีด คือไม่เอาขึ้นหน้าฟีดนะครับ เพื่อลดการแพร่กระจายข่าวและข้อมูลผิดๆทำให้คนเห็น Facebook Fanpage ของคุณน้อยลง เอ้ย น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ นะครับ และที่เหลือก็จะเป็นข้อความที่ Unilever Life ครับ ส่งมา เขาเรียกว่าเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ Business Partner นะครับ อ่ะ ผมแชร์ให้ฟังแล้วกันเผื่อใครแบบว่าเอ้ยอยากรู้ว่า Unilever เนี่ยเขาดูแล Business Partner ยังไงนะครับนะเขาบอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Business Partner ของ Unilever Life ล่ะ เขาบอกว่าเกี่ยวแน่นอนครับเพราะไม่ใช่แค่ข่าวโควิด -19 ผิดๆเท่านั้นที่จะถูกลงโทษจาก Facebook แต่รวมถึงการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการต่างๆทั้งการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงหรือใช้คำอวดอ้างที่ผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการแชร์ข้อมูลจากแหล่งอื่นหรือทำคอนเทนต์ขึ้นเองก็ควรแชร์และโพสต์ด้วยความระมัดระวังซึ่งมีหลักการ คร่าวๆที่ต้องระวังดังนี้นะก่อนที่ผมจะไปอ่านผมสรุปข้อความเมื่อกี้ก่อน เห็นไหมครับว่าคุณทำธุรกิจนะครับถ้าคุณจะใช้การตลาดบน Facebook นะครับ Facebook เริ่มแล้วนะใครที่โพสต์อะไรที่ผิดกฎหมายอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะแชร์ข้อมูลที่ไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับ Facebook จะตรวจจับแล้วสังเกตดูนะช่วงหลังๆมาเนี่ย Facebook ผมไม่ค่อยเห็นนะว่าที่เป็นครีมแบบขัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเทียบกันอุ๊ยอันนี้ขาวจั๊วอันนี้ ไม่ขาวขาวทันทีอะไรเงี้ยเริ่มไม่มีนะไม่มีแล้วนะไม่เห็นแล้วนะครับ ก็จะไปเห็นในโซเชียลมีเดียอื่นๆที่เป็นใหม่ๆนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็โดนบล็อกมากขึ้นนะครับโซเชียลมีเดียใหม่ๆที่เขาเข้ามาเขาก็รู้เขาก็เริ่มบล็อกมากขึ้นและทำเร็วขึ้นนะครับ ของผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพต่ำพวกนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของคนที่ทำธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มาดูว่าต้องระวังอะไรแล้วกันนะครับ 1. ไม่แชร์ข้อมูลเท็จ แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะเราจะรู้ได้ไงก็ต้องใช้สติพิจารณาก่อนละครับผมเตือนง่ายๆเลยใช้สติพิจารณาไม่ใช่เห็นว่าโอ้ยตื่นเต้นมันใหม่มันเราต้องเป็นคนแรกที่ต้องแชร์ใจเย็นๆครับเป็นคนแรกที่แชร์ก็เป็นคนแรกที่ดับได้เหมือนกันนะครับใจเย็นๆเราเป็นคนที่2ที่3ที่4ก็ได้นะ ต่อมาไม่แชร์ข้อมูลที่ไม่มีที่มาหรือมาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ สังเกตดูนะครับข้อมูลที่ถูกแชร์กันในส่วนใหญ่เขาจะให้เครดิตกัน เพื่อมีที่มาแต่ถ้าอะไรที่โพสต์มาลอยๆเช่น ช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 นะ เพื่อนผมฉีดวัคซีนโควิด ไปได้1วันและเสียชีวิตทันที แล้วก็ไม่มีใครโพสต์ไม่มีใครบอกว่าเป็นคนโพสต์นะครับ เนี่ยอันเนี้ย fake news นะสังเกตง่ายอันเนี้ย fake news นะครับ ต่อมาไม่แชร์ข้อมูลที่ใช้คำโฆษณาหรือภาพโฆษณาอวดอ้างเกินจริง ของ Unilever Life ไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะใช้รูปภาพจากบริษัทที่ทำมาให้เราเนาะแล้วเราก็เอามาตกแต่งให้มันสวยงามมากขึ้นใส่ข้อความเป็นของเรานะครับ ต่อมา ไม่แชร์ข้อมูลที่มีภาพบุคคลอื่นนะครับ เป็นยังไงบางทีเราไปถ่ายทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปเอารูปดารามาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับไม่ได้ แต่ถ้าอยากเอารูปบุคคลอื่นที่สวยๆนะครับสวยๆงามๆมาเนี่ยก็สามารถไปเอาใน เขาเรียกว่าเว็บไซต์บางเว็บไซต์เขาแจกรูปฟรีนะครับไปโหลดแบบนั้นได้หรือว่าเสียเงินซื้อมาได้อันนั้นได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวทักทาย ทักทาย ผู้เข้าชมนะสวัสดีครับแฮปปี้นะครับสวัสดีน้องแฮปปี้น้องแฮปปี้อยู่ปากช่องนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งไปเจอกันมานะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้แล้วกันที่ผมนี่ครับอันนี้คือ Unilever Life ครับเขาแจ้งข่าวมานะครับแจ้งข่าวให้กับ Business Partner นะครับ Business Partner เนี่ยได้รู้นะครับอ่ะต่อแล้วกันนะต่อแล้วกัน ไม่แชร์ข้อมูลที่เป็นภาพบุคคลอื่นประกอบโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับต่อมาสุดท้ายเลยก็คือไม่แชร์ข้อมูลที่มีความรุนแรงที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจหรือยุยงให้เกิดความเสียหาย เห็นไหมฮะที่เสียชีวิตเพราะวัคซีนโควิดอะไรเงี้ย โดนละ นะครับหรือไปโจมตี Product บริษัทอื่นเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับไม่ได้ หยุดคิดสักนิดก่อนโพสต์และแชร์เพราะการแชร์เร็วแชร์ก่อนใครแต่แชร์ข้อมูลผิดๆอาจทำให้ Facebook Fanpage ของคุณหมดความน่าเชื่อถือหรือท้ายที่สุดต้องกลายเป็น Facebook Fanpage ร้างที่ไม่มีคนติดตามเลยก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ Unilever Life นะครับดึงมาจาก Social Media Today นะครับก็ขอขอบคุณ Social Media Today ด้วยนะครับที่จัดทำข้อมูลดีๆเนี่ยมาให้เราได้กระจายข้อมูลกันนะครับอันนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่า สื่อนะครับสื่อต่างๆที่ Unilever Life นะครับบริษัท Unilever เนี่ยทำมาสนับสนุนให้กับนักธุรกิจนะครับใครที่ กำลังทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องดิจิตอลเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์นะครับเห็นคลิปนี้แล้วเห็นคลิปที่ผมนำเสนอนี้ไปแล้วนะครับก็ถ้าเห็นว่ามันดีนะครับก็สามารถช่วยแชร์ออกไปได้นะครับช่วยกันแชร์ออกไปได้ใครที่ทำ ธุรกิจ ดิจิตอลธุรกิจออนไลน์อยู่นะครับก็จะได้ระมัดระวังตัวเนาะเพราะเราไม่อยากให้แบบว่า เพจของเรานะครับไม่มีใครมาติดตามหรือว่าเพจของเราไม่สามารถยิงโฆษณาได้อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะผมอะเอาจริงแล้วผมโดนมาแล้วโดนบล็อกไม่ให้ยิงโฆษณามาแล้วนะครับเพราะเราไม่รู้เรื่องพวกนี้นะครับเพราะ ว่าเรื่องพวกนี้ มันออกมาโอ้ถี่มากๆถี่มากๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างในสังคมต้องไปให้รวดเร็วนะครับ ถ้าเราจะทำธุรกิจเราต้องติดตามให้รวดเร็วขึ้นเนาะโอเคนะครับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะใช้เวลาประมาณ10กว่านาทีนะครับในการที่มาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวก็จะมีไลฟ์ดีๆแบบนี้นะครับในไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่อง Product ผลิตภัณฑ์นะครับออกมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายติดตามกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วแต่นะครับ